สวัสดีฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Survivor Series อีกแล้ว
แมว
เราจะไปปิดคลี่คลายคดีนะ
ผัด
เราจะไปปิดคดีแถวๆนี้แล้วนะ
นะ
เดี๋ยวนะตอนแรกมันเป็น Survivor ไม่ใช่เหรอตอนนี้กลายเป็นนักสืบปิดคดีได้สักอย่าง
ไม่น่าปิดนะ
นั่นสินะ เราต้องไปที่ไหนอะนิโก้
ก็ รู้สึกว่าตามเบาะแสที่ได้มา จากอี เจ้าจูเนียร์นะฮะมันบอกว่าต้องกลับไปที่ โรงงานอีกครั้ง
นายไปได้ดอแสมาจากไหน
ก็จากตอนที่มันตายนะมันทิ้งไดอารี่เอาไว้ให้เรานะ มันเขียนไดอารี่ไว้
อย่าหยุดกุญแจแป๊บหยิบกุญแจแป๊บนึงมันต้องใช้ป่าวะ หรือว่าพกติดไว้ก่อน ไป เพ้อกด E อีกแล้ว หนีบ โอเคแล้วนิโกเราไปด้านไหน
ด้านนี้นะ มีคนยืนรออยู่นะ
คุณหน้าคุณตาจังเลยมีที่ซุ่มเนี่ยเดี๋ยวนะ
มันยังไม่ตายเลยนะ
ซุ่มได้ไหมเนี่ยเดี๋ยว
ฮะ
ขึ้นไปชั้น2ดิ ขึ้นยังไงวะ
ทางขึ้นอยู่อีกด้านหนึ่งเรนต้องเลาะระเบียงมา
เฮ้ย
ถึงไหมนะ
ไม่เห็น
แล้วยืนบนไอ้นั่นน่ะได้ไหม
โอเคเห็นหัวแล้ว หวัดดีจอห์นสันเราคงไม่เราไม่อยากจะเจอหน้านาย มัน I need to talk ไม่
<laughs> แย่
ไม่
จบ
<laughs>
หมดเลยนะ
หมดกัน
มันดรอปเหล้าด้วยล่ะริน
ละเหล้า แดกไป หัวใจ
Apple Cider นะเอ้าคุณนึกว่าเหล้า อร่อยเลย
มันคือน้ำผลไม้หมักแอลกอฮอล์นี่เอง
เฮ้ยเรามีหัวใจเพิ่มมาตั้ง4ดวงเนี่ย <laughs> ไป ตอนนี้ยังไม่มีซอมบี้กำลังดีรีบไปเถอะ
ตามมิโก้ไป Apple Cider เพิ่มเลยก็ลืมแล้ว
จำไม่ได้ absorption การดูดซึม
พอลงน้ำแล้วน้ำจะแห้งใช่ไหม
ก็น่าจะเหมือนกันมั้งเฮ้ย
ใช่เหรอ
น่าแปลกวันนี้ซอมบี้ไม่ออกมาเลย
เออ
เชี่ยปลาหมึกตายต่อหน้าต่อตากูเลย
เมื่อกี้เราเปิดกระเป๋านิโก้แว็บนึงด้วยเหรอ
นะ
รู้สึกกระเป๋านิโก้มัน enchant หรือเปล่าเนี่ย
ฮะ
กระเป๋านิโก้ enchant ด้วยเหรอ
เออสิทำไมมัน enchant ได้นะ
What เอาจริงดิ
เออไม่รู้เหรอ ไป
เรามาแล้วเราต้องไปไหนต่อ ไม่มีซอมบี้แล้วใช่ไหม
กลับไปข้างในนะ
อุ้ย
มีอยู่มีอยู่มีอยู่
ไม่ ไปไหนแล้วอ่ะ
อยู่ข้าง
<laughs>
มาวันนี้เราก็จะตายยากขึ้นหน่อยหนึ่งนะเพราะว่าเนื่องจากเกมมันแหลกนะแล้วก็เราก็ใส่ เพิ่มอัปเกรดโดยการใส่ High Canister
ถือปืนคู่ เฮ้ย อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไม่โดนเลย
เงิบ จะบอกว่าที่ซอมบี้มัน drop ที่พวกนี้มัน drop พวกหัวใจเหลืองนี่คือ bug ของ NPC mod อยู่เนี่ย
เอาจริงดิ
เออมันคือ bug ของ NPC mod ที่จริงมันไม่ควร drop นะ
อุ้ย
ลอยต่อหน้าต่อตาเลย
ไปทางไหนต่อ
โอเคนะฮะตามในหนังสือแป๊บนึง เปิดหนังสือก่อน มันบอกว่า มันที่มันมาเมื่อกี้มันต้องการจะคุยกับเราเพราะว่าพ่อมันเป็นบงการทั้งหมดนะ
อ้าว
ในการเลือกพวกนี้นะ <laughs> มันถูกพ่อเรียกมาตอนแรกเว้ยแล้วเราไปเจอมันที่ชั้นบนนะจำได้ไหม
อ่ะฮะ
เออ แล้วก็คือว่ามันมาหาพ่อมันเฉยๆเนื่องจากว่าพ่อมันจะฆ่ามันเหมือนกันเพราะมันไปรู้ความลับไง เสร็จแล้ววันต่อมาเราไปที่ค่ายทหารมันจะไปหาเพื่อนมัน <laughs> เราไปฆ่าเพื่อนมันเลย เสร็จแล้ววันนี้เว้ยมันมาหาเราเพราะว่ามันเขียนทิ้งไว้ประมาณว่าจะมาบอกกับเราว่าเออเนี่ยมันมีทางลับเข้าไปในแลบนะช่วยหยุดพ่อเราที
อ้าว
แมว
เราขอโทษ เราก็นึกว่ามันจะมายิงเรา
<laughs> โอเค
มันถือปืนเนี่ยเราเห็นมันนี่
มันคือปืนที่ไว้ป้องกันตัวมาตลอดเวลา
The fuck
โอเคมันบอกว่า ทางลับ จะอยู่แถวแถวชั้นแรกนะแต่ว่าประตูของ storage room นี้มันล็อกอยู่ มันบอกว่ากุญแจมันต้องใส่กุญแจเข้าไปในห้อง storage room นะ ซึ่งอยู่ตรงนี้นะซึ่งเราต้องไปชั้น2นะ แล้วอ้อมลงมา
ชั้นสอง ชั้นสอง เราไม่ได้ตั้งใจนะนายเราขอโทษ เราขอโทษ เราสอยระยะไกลหางหงายเงิบเลย
เนี่ยแย่
อะล่วง
ไม่น่าเลย
มันติดอะ
นะ
เดินเดินแล้วมันติดอะนาย แล้วไง
บอกว่าเอากุญแจใส่เข้าไปในนี้แต่กูไม่เห็นว่าจะเป็นกุญแจเลยมันเป็นเลเวอร์เฉยๆนะ <laughs> สับเลยกุญแจก็โยนไปในนั้นแหละ
เอาเป็นว่าอ่ะเราถือกุญแจเนี่ยกุญแจ
เออโยนเข้าไปแม่งเลยนะ
ตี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  โยน ออกไงอ่ะอ้าวแล้วทำไมมัน
โอเค
ไปดิ
ออกมา แล้วในหนังสือมันก็บอกว่า ก็ถ้าได้ยินเสียงประตูเปิดออกแล้วก็ให้มาที่หน้า ไอ้ห้อง storage นี้แล้วมันจะมีเหมือนกับว่า ประตูลับนะฮะกดเปิดได้นะ
ไหนอะไม่เห็นกดเปิดได้เลยเนี่ย
ที่พื้นนะ ที่พื้นหน้าประตูนะ
ที่พื้นหน้าประตู เนี่ยไม่เห็นเปิดได้เลย
คลิกขวา
นี่ไงคลิกขวาแล้วนี่ไง
แย่ นี่ดิ
อะไรอ่ะ อุ้ย no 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 โห โอ้โห
ระวังนะมึง
ติดพิษเลย นิโก้อะตามลงมาสิ
กูตามลงไปกูก็โดนพิษเหมือนกันนะดิ
ไปต่อไม่ได้ ไปต่อไม่ได้นะ
มัน
นี่เนี่ย สั่น
หัวกระจุยเลย
โอ้โห แม่งอยู่ตรงนั้นแม่งอยู่ตรงนั้นเป็นแถวเลย
แป๊บนะรินกูขอแก้ไขบันไดมัน เหมือนจะผิดพลาด
ทำไมล่ะนายทำไมคุณได้เป็นอย่างนั้นเราขึ้นไม่ได้นะ
ก็ใช่อะสิโอ้ยบันไดลงไปแล้ว Reload <laughs> เอาอะไรมาได้ดิน ติดขึ้นไปสักอันอ่ะ เออนั่นแหละ <laughs> จะได้กลับขึ้นไปได้ ตอนนี้ส้มได้นะ มั้ง
น่าจะได้นะเราขอรักษาตัวเองแบบ
ฮอ ฮอ แบตแพ็คตกอยู่ตรงนั้น
งงอ่ะมีมองหน้างงทำหน้างงด้วย
เฮ้ยใครยิง
นะนิโก้
อย่าบัง ดับเลย
คงไม่มีมาเซอร์ไพรส์กูอีกนะ อุ้ย แล้วทำไม Block of Quartz มันมาตกมาที่ลินล่ะ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เอาแล้วทำไมมันปาที่กูล่ะ
โอ้ยไอ้ห่า <laughs> อ่ะโยน
โยนอะไร
โพชั่นสีแดง
ไม่เป็นไรเราแดกหัวใจเหลือง แล้วทำไมมันมาที่กูล่ะ
นะ เราไม่รู้
มีอะไรบ้างอะ empty empty ถังเปล่า โอ้กาก
พวกกล่องนี้ไม่ค่อยมีอะไรมั้ง โหดูสิมีการทดลองคนด้วยเหรอดิน เอาวิ่งไปกัน
No ลืม ร้องไห้ทำไมนิโก้ทำอย่างนี้
<laughs> ทำอะไร
ไม่มาช่วยเราเลย
ก็เรายิงอยู่อะ
ขวดพิษใส่กล่องแป๊บนึงเราเกะกะเหลือเกิน
มันไม่โดน อ๋อติดขอบฮะ
ละเละเลย
ยิงตั้งนานไม่โดนติดขอบ
แล้วเราเห็นตาก ไม่นะเพื่อนเราอยู่ตรงนั้นแล้ว
<laughs>
เราเห็นตากเราเห็นตา
โอ้ยไอ้พวกนี้นี่ น่ารำคาญที่จริง โอ้ย
เอาเชี่ยติด
มีรีแม่งเลยฮะมีดจิ้ม
แป๊บนึงนะนายเราขอแดกก่อนเดี๋ยวเราไปซุ่มต่อ
<laughs>
เราซุ่มเถอะ มึงอย่าเดินสิวะ ไปเลย หมดยัง ยัง
มีในห้องข้างหลังระวังลิ้นมาแล้ว หงายเอ๋งเลย โอ้ยไอ้พวกนี้นี่ ถ้าเราไม่ใส่ card canister กูตายเวลาแล้วมั้งเนี่ย
ตายคนละหลายรอบด้วยเหอะ นิโก้เรามายืนกันอยู่ใกล้ๆกันเร็วอยู่ไหน
เอา
เอ้าไอ้
หลังเข้า
โอ้ อะไรวะ
ดรวกมาก
พอโยน potion ปุ๊บ แม่งมาเลย
<laughs> ฮะเสียงแก้วแตก <laughs> ศัตรูมา อย่างนั้นไป มีอีกไหมเนี่ย <laughs> เยอะอยู่นั้น โอเคห้องนี้โล่งนะ
ไอ้เชี่ย ไม่ reload ติด reload ไอ้ห่าเอ้ย
ปะ กูมีรีเอาเร็วกว่าไหม <laughs> โอ้ my god ไอ้พวกนี้มันใช้ยาอะไรกันเนี่ยชวนผมพี่ไปก่อปลาหาปลาหัวหรือไงเนี่ย
ด้านนู้นมีอีกขอเน้นๆนะนาย เอ้าเชี่ยไม่โดน
ติดอะไรสักอย่างหรือเปล่า
ติดขอบเก้าอี้
คาที่ นี่มันตักนี่นะ
รู้สึกกระสุน ไม่นะตาก ไม่นะตาไม่นะไอ้พวกเจ้าทำอะไร ออกมา อ้าวมีกระจกแตกตรงนี้ด้วย สงสัยโดนกระสุนเมื่อกี้
สงสัยจะเป็นอย่างนั้น
มีอะไรบ้างเนี่ย เอาขวดพิษไปเกะกะเหลือเกิน เกะกะเหลือเกินขวด มีอะไรบ้างอ่ะนาย
คงไม่มีอะไรมากมีแต่หนังสือกับเอกสารนะ
ตา ตัก ทำอะไรกับมันดี อ่ะเราให้นาย นายไปทำอะไรในนั้นออกมา
<laughs> รู้สึกทางลง
เราจะทำ
เหมือนกับที่นี่เหมือนมันถูกทิ้งร้างแล้วมั้งเหมือนกับทำงานอยู่กันแค่บางส่วนแล้วมั้งเนี่ย
เราจะช่วยอะไรเขาได้บ้าง
คงได้แค่ยืนมอง
เพื่อให้ไม่เพื่อนายจะได้ไม่ทรมานอ่ะเราให้ยาพิษไปแดก นิโก้ไปทำอะไรอยู่ใต้ลิฟต์นั่น นี่ลิฟต์เหรอ
ก็กำลังจะทุบเอาบันได
กำ
<laughs> ไม่มีทางขึ้นกลับแล้วเออ
น่าแล้วเมื่อไหร่จะได้เนี่ย
โอ้ อนาถ อนาถ
ทำไมพวกนายไม่พกเครื่องมือมา
<laughs> มันก็ควรจะมีตั้งแต่แรกตอนที่เราเล่นเริ่มเล่นนะแต่พอดีว่าเอาออกไปก่อนนะมอดอะ
เกาหัวเลย
แล้วต้องเอาออก ดีนะแม่ไม่ติดข้างบน โอ้ my god <laughs> ประมาณว่าแม่งหมดมูดเลยการ adventure นี้ <laughs> มานั่งทุบบันได <laughs> ใกล้ละใกล้ละ ไม่ <laughs> โอเคใกล้ละ
แป๊บนึงนะนาย
หืม
เชี่ยติด
เดี๋ยว หลบสิ เอ้า ติดริน
ดะ โอเค แล้วกระโดดมาแล้วแล้วก็ ลงแฮ่
ไหน
อะไรเนี่ย
ตดลงไปรี โอ้ย
ตกใจ นิโก้หลบแล้ว นินจะยิงทะลุกระจกแล้ว ตาย
วิ่งมาทาเลย
เฮ้ย
Surprise motherfucker อย่างนั้นกันได้ด้วยเหรอ
มาสิ อุ้ย <laughs> no
มัน คือมันกันแก้วได้แต่มันไม่ได้กันน้ำอยู่ข้างในนะ โอ้ติดพิษกันเมามัน
มันถือโล่กับปืนพกได้ด้วยอุ้ย นี่อะไรเนี่ย อุ้ย
นะ
เปลืองจริงๆดีนะมีเมดแพ็คเยอะ เราจะใช้ปืนสีทองหรือสีเงินดี
สีอะไรก็ได้
เมื่อกี้มันมาจากไหนวะ
ในห้อง นี่มีนี่อีกตัว
ไม่ยิงไม่โดนเลยอะ
มันวิ่งไปวิ่งมาตลอดเวลาด้วยอะไร โอ้ย มันยังไม่หมด
เฮ้ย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 ทำไมมันยิงไม่ออกอะ
กระสุนหมดเปล่า
กระสุนไม่หมดนะ
คิว ตัวเองแล้ว
เฮ้ยกูหมดเมดแพ็คไป 3-4 อันละ โอเค มึงไปไหนแล้วเมื่อกี้
ตายแล้วกูจิ้มหัวไปแล้ว โอเค มาแล้วนั่น ด็อกเตอร์จอห์นสันนะบอสหัวติด โอเค แต่บอสยังไม่ตายเนาะ
นิโก้ เดี๋ยวนะเราจะใช้สิ่งที่เรายังไม่เคยใช้
ฮะ ว้ายอ่ะ
What โอ้โห เกือบตายเกือบตายเกือบตาย โดนอะไรวะโดนสถานะอะไรอะนาย เมื่อกี้โดนสถานะอะไรหลอดดำ
ฟิเจอร์แล้วมั้ง โอเคตาเราใช้ด้วย อ้า
มันติดเพดานด้วยนะ กระสุนหมดครับมึง ไม่หมดนี่หว่าแล้วเมื่อกี้ทำไมมันยิง
โอ้โห เข้ารัวๆเลยมึง
กระสุนระเบิดด้วยนะมีโผล่ด้วยอ่ะ มีโผล่มาแล้วอะ
โอ้
มีโผล่มาแล้วอะกระสุนหลบ <laughs> ไปไหนอะ
แอบอยู่
นี่โผล่มาแล้วแบบอะกระสุนหลบ <laughs> อะไรวะเนี่ย เอายาที่แม่งไม่ได้ใช้เก็บบ้างสิ ควอตเต็มไปหมดเลย
โอเคเสร็จแล้วแม่ง มีรีเสิร์ชในหนังสือบอกนะฮะ
เมื่อกี้
ตอนแรก ฮะ
มันคืออะไร
อะไรเหรอ ระเบิดไง
ไม่ต้องทำหาอะไรเลยอยู่ไกลๆอยู่ไกลๆแล้วยิงปืนระเบิดใส่
นะ ในหนังสือตามห้องแลบมันบอกว่า มันจะทำให้ โลกนี้มีมนุษย์ที่ แข็งอะไรแข็งแกร่งขึ้นนะฮะแต่พอดีว่าการทดลองนี้มัน ผิดพลาดนะ
ผิดพลาดแต่มันก็ยังอยู่นะ
<laughs> นั่นสิ
ฮะได้ heart canister สีเหลือง drop มา แต่เราใส่เต็มแล้ว
ไม่น่าเลย
โอเค ใครเอาเตาไมโครเวฟวางไว้บนนี้เนี่ย ไปไหนต่อ
อืมน่าจะหมดแล้วละมั้ง ไปกลับ โอเคตัวร้ายแม่งตายหาไปแล้ว
พอก็ เราขอโทษจอร์นสันจูเนียร์ <laughs> นาย ทำไมนายเดี๋ยวนะตั้งแต่ part แรกๆนายอ่านหนังสือทำไมนายไม่บอกเรา เงือบ เราก็ยิงมันสุดสุดที่สุดกูเลยเดี๋ยวนะทางขึ้นอยู่ไหนวะ
ต่อบล็อกขึ้นมาดิ <laughs> กลับขึ้นมาทางเก่า
ทำไมนายทำอย่างนี้ล่ะเดี๋ยวนะ
นะ
บอกออฟควอด ขึ้นยังไงวะ
ก็ต่อไอ้บล็อก นั่นแหละ กล่องนั่นนะต่อขึ้นมาแล้วก็ปีนไอ้นี่ขึ้นมา โอเคจะทำไงกับเพื่อนเราดี <laughs>
กระสุนปืน
ช่วยเพื่อนมันช่วยเพื่อน
ว้าวฮัลโหลสวัสดีไหม ตักฟื้นแล้ว ตาเงียบตายังไม่ฟื้นตายังหลับ
นะ
ตายังไม่ฟื้นหรือไง ไอ ทำไมไอเป็นคนอย่างนี้ล่ะ ถ้าพวกนายไม่ไปสักทีเราจะหนีแล้วนะ
นั่นเลยนะ
เดี๋ยวนะขอจัดของก่อนของลดไปเยอะเลย แล้วเลนเซนเซอร์มาจากไหนเนี่ยเดี๋ยวนะ
น่าจะ drop จากแถวนี้แล้วมั้ง เอ้ยมีนักวิทยาศาสตร์เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
แน่นิโก้ ฮะ
นักวิทยาศาสตร์เหลืออยู่ตัวหนึ่ง
ตรงไหนอะ
เนี่ยในห้องกลาง
ไม่อะเดี๋ยวนะ เละเลย
อ้ว
<laughs> นิโก้
ตก
ทำไมนายทำเงี้ยเดี๋ยวเราเอาโยนบล็อกให้ไหม ต่อตัวขึ้นมาจากตรงนั้นเลย
ก็ดีนะ โยนมาแล้ว ไม่คิดว่ามันจะมีหลุมตรงนี้ลืมมอง
มีด้วยเหรอวะ
เปล่าหรอกกูว่ามันคงเป็นแรงระเบิดจากไอ้เมื่อกี้เอายังไม่พออีก
ของ ละลงไป เพราะ เอาไอ้นี่ปิด ไป
ไปเราได้เวลากลับแล้ว
เฮ้ยพวกนายไม่กลับเราหนีแล้วนะ บาย
<laughs>
โอ้บันไดไม่ซิกแซก
แมพมันล่ะ <coughs> แล้วไงต่อดิน
นั่นสิ โอเคเราเดินทางกลับนะ
จบเลยไหม
นิโก้
อะไร
เราได้ยิน เราได้รับการติดต่อจากนีบ